องค์การโรคหลอดเลือดสมองโลก World Stroke Organization เผยว่าประชากรทั่วโลก 1 ใน 4 คน เคยประสบกับโรคหลอดเลือดสมอง และจากสถิติล่าสุดของกรมควบคุมโรค ปี 2566 พบว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการตายของคนไทยอันดับที่ 2 รองจากมะเร็ง ประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองสูงกว่า 300,000 ราย มีอัตราการเสียชีวิตร้อยละ 10 และทุพพลภาพถึงร้อยละ 60 โดยที่น่าวิตกคือผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มีอายุน้อยกว่า 70 ปี โดยผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน หรือที่เราเรียกกันว่า Stroke หากเกิดอาการแล้วต้องการเข้าถึงการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที หากพบแพทย์ล่าช้าอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต หรืออาจจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวรที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ Mobile Stroke Unit จึงเกิดขึ้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ เพื่อยกระดับการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ขั้นสูงสำหรับผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล โดยรถ Mobile Stroke Unit ประกอบด้วย เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง หรือ CT สแกน ที่มีเทคโนโลยีในการสแกนภาพสมองผู้ป่วย ที่มีคุณภาพและความแม่นยำสูง มาตรฐานเดียวกับการตรวจวินิจฉัยในโรงพยาบาล พร้อมระบบปรึกษาทางไกล ที่เชื่อมต่อด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ต 5G ที่มีความเสถียรและความเร็วสูง ความหน่วงต่ำ กับทีมปฏิบัติการบนรถพยาบาล และทีมแพทย์ที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีการฉีดสารทึบรังสี เพื่อประเมินอาการเบื้องต้น ก่อนส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป สิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดสมองนี้ คือการสังเกตอาการเบื้องต้นด้วยตนเอง ตามหลัก B FAST B Balance เดินเซ เวียนศีรษะ บ้านหมุนฉับพลัน E Eye ตามัว มองเห็นภาพซ้อน F Face ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยว A Arm แขนขาอ่อนแรง หรือชาครึ่งซีก S Speech พูดไม่ชัด เสียงเปลี่ยน ลิ้นแข็ง พูดไม่รู้เรื่อง T Time ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
ทรู นำ 5G มาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกล คนไทยจะได้เข้าถึงการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วและเท่าเทียมในทุกพื้นที่